ครับผมมาดูอีกหนึ่งนักเตะชาวไทยนะครับที่จะลงเล่นในเจลีกในวันที่หนึ่งกันยายนนี้เนาะ
อืม ครับ อ่า อันนี้เป็นศูนย์หน้าละ ธีรศิลป์แดงดานะครับ
ใช่ครับผม
ศูนย์หน้าของซานเฟรซเช่ฮิโรชิมานะครับ
อ่า
ตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อ่า ก็จะมีคิวที่จะเปิดบ้านพบกับคาชิมะแอนเลอร์
อืม
อ่า
นะฮะก็
ก็แข่งในเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นบ้านเรา
ตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะฮะ
อ่า คือคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบ
ครับ
เพราะว่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเล่น อ่า ศึก เอ เอฟ ซี Champions League มา
ใช่ครับผม
อ่าเรื่องสภาพร่างกายน่าจะมีปัญหานะครับ
อืม แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมีรายงานว่าธีรศิลป์ที่เป็นตัวสำรองมาตลอดเนี่ย
อืม
ก็อาจจะได้เป็นตัวสำรองต่อไปเพราะว่า คู่หน้าเนี่ยแพทริกแล้วก็ไดกิวัตาริเนี่ยยืนพื้นอยู่แล้วนะครับ
อ่า
เกมที่แล้วนะฮะทางด้านมุ้ยธีรศิลป์เนี่ย
ครับ
ลงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เกมนี้ เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเนาะ
อืม
ลงตัวจริงก็ดีเนาะคือวาตาริเองเนี่ย
ใช่
เป็นเป็นกองหน้าที่ขยันแต่ว่าการพลิกแพลงหรือว่าการทำประตูเนี่ย
เรื่องของเซนส์บอล
ยังสู้มุยไม่ได้นะฮะ
อืม
ก็อยากให้โค้ชใหญ่นะฮะอย่างฮิโรชิโจฟุกุเนี่ย ส่งธีรศิลป์เป็นตัวจริง อืม
อืม หรือว่าแกอาจจะเห็นว่ามุ้ยเหมาะกับการเป็น super sub ลงมาแล้วยิง ลงมาแล้วยิง
อื
อาจจะเป็นแท็กติกนั้นหรือเปล่า
ม ครับผม
แต่ใจก็อยากให้เขาเป็นตัวจริงนะ
ใช่ใช่ครับผมก็ที่สำคัญเลยนะครับก็ต้องเก็บสามแต้มให้ได้
อืม ใช่ เพื่อหนีคาวาซากิฟอนตาเล่
อืม ใช่ครับผม
ก็รองจากฝูงเจลีกนะครับ ที่ตอนนี้จี้มาแล้วอยู่ที่ หก แต้ม
ใช่ครับเลขสองฟอนตาเล่โอ้โหฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะฮะ
อ่า อ่า
เคยเอาชนะซานเฟรเช่มาด้วยนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแมตช์นี้สำคัญมากๆครับ
ครับ